สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าเราจะชมว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เราสามารถใช้ sei in gamba นะคะ sei in gamba สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ ก็คือเราสามารถชมผู้ชายผู้หญิงก็ใช้เหมือนกันเลยนะคะ sei in gamba ถ้าเราจะชมพวกคุณ siete siete in gamba นะคะ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะชมเขาผู้ชายเขาผู้หญิงก็เหมือนกัน Lui è in gamba, lei è in gamba, loro sono in gamba พวกเขานะคะ เพราะฉะนั้น in gamba ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแค่คำกริยา essere ไปตามประธานแค่นั้นนะคะ ถ้าจะชมตัวเองล่ะ sono in gamba นะคะ โอเคนะคะทุกคน แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะทุกคน